นั่งดูลมหายใจไปก่อน ดูตามลมไป หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมา ดูลมหายใจไป หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้ลมหายใจผ่านจมูก หน้าอกถึงท้อง เหนือสะดือสองนิ้ว นิ้ว นิ้วมือนะ แล้วก็ หายใจออกก็โธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมา แค่เนี้ย ใหม่ๆก็อย่างเงี้ย แพ้มันมั่งชนะมันมั่ง ใหม่ๆก็ส่วนมากจะแพ้มัน เราฝึกไปบ่อยๆบ่อยๆ แล้วเราก็จะชนะมันในสักวันหนึ่งนะ อาจจะชนะแป๊บๆมา ห้านาทีสิบนาที เอาถือว่าเราเป็นผู้ชนะละมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็อย่าประมาท เราต้องดูลมไปอยู่เรื่อยๆหยุดดูเมื่อไหร่แพ้มันเมื่อนั้นนะตอนนี้เราก็ดูไปก่อน ใจเข้าพุทหายใจออกโธ ดูว่าหายใจ เข้าเนี่ยมันสั้นหรือมันยาว หายใจออกเนี่ยมันสั้นหรือมันยาวเห็นไหม หรือมันแรงหรือมันค่อยเห็นไหมเราดูเราเป็นผู้ดูอย่างเดียวเลยตอนนี้เราไม่ใช่เป็นผู้คิด เราเป็นผู้ดูดูลมหายใจ ดูตอนนี้มันอ๋อตั้งแต่จมูกมีความรู้สึกดูตั้งแต่จมูก ผ่านหน้าอกถึงท้องจากท้องผ่านหน้าอกถึงจมูกเห็นไหม ดูแค่อย่างเงี้ยถ้าเราดูจิตเราแนบแน่นกับลมหายใจ เราจะไม่ไปคิดเรื่องอื่นเลย เห็นไหม เพราะใจของเรานี่แหละใจหรือจิตของเราเนี่ยมันคิดได้ทีละเรื่องเห็นไหม ถ้าเราเอาจิตเนี่ยมาจับลมเนี่ยเรื่องอื่นเราก็จะไม่คิดละเห็นไหมแต่ถ้าเราเผลอไปเห็นไหมจิตออกจากกายนะมันก็คิดฟุ้งไปทั่วละเห็นไหมเราก็ดึงกลับมาอีกเห็นไหม ให้มันรู้ว่าตอนนี้เราดูลมหายใจดูซิมันจะไปคิดอย่างอื่นได้ไหมเห็นไหมตอนนี้จิตมันรู้ลมอย่างเดียวละลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเห็นไหม ถ้าเราจิตเราแนบแน่นอย่างเงี้ยเราจะไม่ไปเราจะไม่ง่วงนอนเราจะไม่ไปคิดเรื่องอื่น ให้เราคิดพิจารณาอย่างเงี้ยดูลมเข้าดูลมออกแค่นี้ก่อน จนจิตมันสงบ ควรแก่งานก็คือไม่ไปคิดอะไรละจิตเรานิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ คิดพิจารณาธรรมธรรมะที่เคยให้ไว้อย่างเงี้ยก็ดูกายนี่แหละ เพราะฉะนั้นถึงบอกสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญา มันมีความสำคัญเห็นไหมแล้วเราถึงจะมาภาวนามยปัญญา สุตตะนี่ก็อ่านมากก็รู้มาก เป็นความรู้จินตะก็เออศึกษาค้นคว้าได้รับฟังมา เป็นความรู้เก็บไว้ เมมไว้ใน ในใจของเราพอถึงเวลาเห็นไหมมา ภาวนามยปัญญาเรามานั่งสมาธิเนี่ยเอาธรรมะที่เราเคยรู้ไว้อะ จากสุตะจินตะเนี่ยเอามาเป็นมาภาวนามยปัญญาเห็นไหมตัวเนี้ยเราจะเกิดมรรคเกิดผลมา สุตะจินตะเนี่ยถามว่ามีเป็นความรู้นะซึ่งเราจะต้อง ศึกษาใช่ไหมเพราะถ้าเราไม่ศึกษาดูก่อนเนี่ยพอมาถึงภาวนามยปัญญาเห็นไหมพอมานั่งสมาธิเราจะจะพิจารณาพิจารณาไม่เป็นละเพราะเราไม่มีความรู้จากสุตะและจินตะเห็นไหม ถ้าเรามีความรู้แล้วพอเรานั่งพอจิตเราสงบเนี่ยแล้วก็ธรรมะที่เรารู้เนี่ย มาคิดพิจารณามาใคร่ครวญดูอีกทีหนึ่งว่า เออมันจริงหรือไม่จริงเห็นไหม เรามีความรู้แล้วเราเอามาคิดพิจารณาดูถ้าจิตเราสงบเนี่ย ถ้าจิตเราสงบเนี่ยเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเราจะรู้ว่าอ๋อธรรมะแบบนี้แบบนี้ มันจริงมันจริงมันจริงเห็นไหมใจเราก็จะบอกเราตลอดว่าเออ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเห็นไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่สงบเห็นไหมจิตเรายังติดข้องในนิวรณ์ยังฟุ้งอยู่ มาคิดเห็นไหมก็เรียกว่าวิปัสสนึกละเนี่ยไม่ได้รู้เห็นตามความเป็นจริง พอเราไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงนึกไปเองเห็นไหม จิตเรามันก็จะ รู้ละมันไม่ใช่ละเห็นไหมพอเราคิดว่าโอ้โหอันนี้เรารับไม่ได้คนเราเกิดมามันต้องตายโอ้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหม คนเรามีการ เกิดแก่อย่างโอเคเกิด รับได้แก่รับได้เจ็บป่วยรับได้โอ้โหพอถึง สุดท้ายเราก็ต้องตายกายนี้ตายโอ้ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้เห็นไหม ถ้าเราจิตเรา ไม่มีไม่คล้องในนิวรณ์อย่างเงี้ย จิตเราก็จะรับได้โอ้คนเรานี่เกิดมามันตั้งแต่เด็กมันเริ่มโตเห็นไหม โตแล้วก็แก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตายเห็นไหม จิตเราก็จะน้อมเข้าไปสู่ว่าโอ้มันจริงนะเนี่ยคนเรามันเป็นอย่างนี้เห็นไหม เออดูซิพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไปไหนหมดละเห็นไหม ตายหมดไม่เหลือเห็นไหมเราก็เหมือนกันโอ้อีกหน่อยเราก็ต้องเป็นเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมอีกหน่อยอีกหน่อยเราก็ต้องเห็นไหมตอนนี้เราก็เริ่มแก่แล้วเห็นไหม บางครั้งเราก็มีการเจ็บป่วยเห็นไหมแล้วอีกหน่อยเราก็ต้องตายเห็นไหม ถ้าจิตเราไม่มีนิวรณ์มา สกัดกั้นให้เราเราก็จิตเราจะมีปัญญาโอ้มันจริงเนี่ย อีกหน่อยเราก็ตายนะโอ้กายนี่มันตายมันไม่ใช่เราตายเห็นไหม กายนี่มันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เห็นไหม มันมีอายุการใช้งาน พอมีอายุการใช้งานเสร็จเห็นไหมถึงเวลามันอ่ะ อยู่ไม่ถึงร้อยปีเกินร้อยปีก็ทำอะไรไม่ได้ละกายนี้เห็นไหมเราก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าเออมันจริงนะ เกิดมาต้องตายแน่นอนเห็นไหม ต่อให้โอ้โหเก่งแค่ไหนบรรพบุรุษเราเห็นไหมมีแต่ชื่อเห็นไหมมีแต่อนุสาวรีย์ที่เขาสร้างไว้ให้เห็นไหม ไปไหนหมดละเห็นไหมก็ตายหมดไม่เหลือเหมือนกันแล้วเราเป็นใครที่เราจะไม่ตายเห็นไหม เราก็มาคิดพิจารณาดูว่าเออจริงไหมจริงไหมเออมันจริงนี่นาเห็นไหม เออ เราคือจิตวิญญาณที่ต้องไปต่อไอ้ที่ตายนี่มันเป็นกายนี้มันเป็นร่างกายเห็นไหม เพราะกายเราเนี่ยประกอบด้วยสองส่วนก็คือรูปกับนาม หรือร่างกายกับ เรียกว่า กายกับใจ ประกอบเป็นร่างร่างนี้อยู่เห็นไหมพอเรามาปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยเห็นไหมกายกับจิตมันแยกกันจริงแต่ว่าพอเรามานั่งปฏิบัติเนี่ย กายอยู่ไหนต้องจิตอยู่นั่นเพื่อจะมารู้ลมหายใจ กายนี่ก็ประกอบด้วยร่างกายนี่ประกอบด้วยสี่ส่วนคือธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประกอบเรียกว่ากาย รูปร่างหรือกายนี้เห็นไหม จิต หรือวิญญาณ หรือว่า นามธรรมเห็นไหมที่มันจับต้องไม่ได้ เรียกว่านามนามธรรมมันก็แบ่งเป็นสี่ส่วนเหมือนกัน ก็คือเวทนาเห็นไหมเวทนานี่คืออารมณ์เห็นไหมเวทนาสัญญาคือความจำเห็นไหม อารมณ์เราจับได้ไหมเราก็จับไม่ได้เห็นไหม สัญญาความจำเราก็จับไม่ได้อีกเห็นไหม เวทนาสัญญาสังขารเห็นไหมสังขารการปรุงแต่งต่างๆเราก็จับต้องไม่ได้ วิญญาณเห็นไหมวิญญาณธาตุคือธาตุรู้เห็นไหมเราจับได้ไหม จับไม่ได้แต่รู้ว่ามันมันมีแต่เราไม่สามารถจะจับมันได้เห็นไหม มันก็ประกอบได้สี่ส่วนเหมือนกัน ไม่ว่ารูปว่านามเนี่ยมันก็เป็นอนิจจังหมดเห็นไหมกายนี้เหมือนกันเป็นอนิจจัง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมดเหมือนกันเห็นไหมนามธรรมนี่ก็เหมือนกันเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เหมือนกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเหมือนกันสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเหลือเห็นไหมมีแต่ความว่างเปล่าเห็นไหมเราคือจิตวิญญาณที่มันต้องไปต่อเห็นไหมกายนี้ก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เห็นไหม เป็นอาหารของสัตว์ เป็นอาหารของสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้เห็นไหมหรือไม่ก็เผาทิ้งไปกลายเป็นขี้เถ้าไปหมดแล้วเห็นไหมมันก็ไม่เหลือสุดท้ายก็ไม่เหลือเหมือนกันเห็นไหม มันเป็นไปตามกฎที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบไว้เห็นไหม ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหม ให้เรามาพอเรามานั่งสงบแล้วเราเอาธรรมะเนี่ยมาคิดพิจารณาดูโอ้มันจริงไหมเห็นไหมเออคนเราเกิดมานี่ต้องตายนะกายนี้ตายนะไม่ใช่เราตายนะ แต่ถ้าจิตเราสงบเนี่ยเราก็จะพิจารณาได้ดีนะเราก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริง แต่ก่อนที่เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเราต้องมาฝึกจิตเราก่อนเห็นไหม ให้จิตมารู้ลมหายใจตอนเนี้ย เรานั่งอยู่เนี่ย กายเรานั่งอยู่เนี่ยจิตเราก็ต้องอยู่กับกายนี้เห็นไหมเอาจิตมารู้ลมหายใจ พอเราจิตสงบแล้วก็เอา ธรรมะของพุทธเจ้ามาคิดพิจารณาเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงนะ ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆให้จิตสงบก่อนนะแล้วค่อยคิด ถ้าจิตไม่สงบนี่คิดแล้วมันโอ้โหเตลิดเปิดเปิงไปหมดไม่รู้ไปคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องนี้อยู่ดีๆอ้าวเรื่องอื่นแทรกมาคิดเรื่องอื่นต่อโอ้โหคิดไม่มีที่สิ้นสุดมา ไอ้นั่นมันเป็นบาปนะคิดในอกุศลใช่ไหม เราต้องเอาจิตเรามาคิดที่มันเป็นบุญเป็นกุศล ให้ทุกคนนั่งไปก่อนนั่งไปก็ถ้าจิตสงบก็คิดพิจารณาไป จิตเราก็จะมีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง ปฏิบัติไป ดูลมไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างเงี้ยอย่าไปเบื่อมัน เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยการมานั่งสมาธิเนี่ยเราต้องมีอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ เรามาตามธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คืออิทธิบาทสี่เห็นไหม ฉันทะเห็นไหมพอใจที่จะมาปฏิบัติไม่มีใครบังคับเรามาเลยเรามาเองเราพอใจที่จะมาปฏิบัติเองเห็นไหม มีวิริยะข้อสองก็คือวิริยะมีความอดทนเห็นไหมอดทนกับการ นั่งขาเมื่อยปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวมีความอดทนอดกั้นเห็นไหมให้มันรู้ลมเห็นไหม สันทะมีวิริยะแล้วมีจิตตะเราต้องเอาใจใส่เอาใจใส่ในการปฏิบัติเออดูซิว่าตอนนี้เราปฏิบัติไปถึงไหนแล้ว เอาใจใส่ในการปฏิบัติของเรา จิตตะแล้วก็วิมังสาทีนี้เรามาใคร่ครวญแล้วว่าเอ๊ะ ตอนนี้เรามาปฏิบัติตั้งนานทำไมเรายังง่วงอยู่เห็นไหมเราคิดก่อนเลยทำไมเราถึงง่วงเห็นไหม อ๋อ อาจจะว่างานเราหนักเกินไปเห็นไหมเราไม่ได้นอนเห็นไหมพักผ่อนน้อยอ๋อไม่เป็นไร กำหนดหลับไปเลยห้านาทีสิบนาทีไม่มีใครว่าไม่ว่ากัน หลับไปสักห้านาทีสิบนาทีตื่นขึ้นมามาดูลมหายใจใหม่เห็นไหมหรือไม่ก็โอ้โหเมื่อคืนนี้ เออหลับดึกเกินเห็นไหม หรือไม่ก็อ๋อนี่เรา คิดนู่นคิดนี่ไปหมดเห็นไหมเราไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้มีความอดทนอดกั้นอ๋อพอนั่งปุ๊บคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อ๋อแสดงว่าอ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ละเออเราก็ต้องมาใคร่ครวญคิดพิจารณาว่าการนั่งของเราเห็นไหมการที่เราไปคิดเรื่องนู้นเรื่องเพราะอะไรเราถึงไปคิดเห็นไหมถึงแม้เราคิดว่าอ๋อนั่งตรงนี้คิดถึงที่บ้านคิดถึงเออตรงนู้นทำยังไม่เสร็จค้างตรงนู้นตรงนี้อยู่เห็นไหมตอนนี้เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าใครจะเป็นจะตายหรือเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ เราไม่สามารถจะช่วยเขาได้เห็นไหมทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปห่วงคนอื่นเขาเห็นไหม เรามาดูดิว่าเออข้อไหนที่เราติดเห็นไหม ที่ปฏิบัติแล้วไม่ได้สักทีมาตั้งนานแล้วยังปฏิบัติไม่ได้เห็นไหม ให้เรามาคิดพิจารณาใคร่ครวญดูว่าเราปฏิบัติถูกต้องไหม มันไม่ยากนะเรามีอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ทุกคนต้องมีเห็นไหม ธรรมะข้อนี้ทุกต้องมีเพื่ออะไรเพื่อมีความอดทนอดกั้นต่อกิเลสทั้งหลาย แล้วเราก็จะ สามารถบรรลุมรรคผลได้ทุกคน ถ้าเราปฏิบัติตามนี้ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจโดยทั่วถึงกัน